รายการค้าวันที่ 7 มกราทำใบเสนอขออนุมัติจัดซื้อให้ผู้บริหารอนุมัติ เลือกระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้ากด Workflow เลือก PR กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่ม วันที่ 070158 ผู้ขายรหัสใส่จุดกด Enter เลือก S3 ไปที่คอลัมน์ T ใส่เลข 1 รหัสใส่จุดกด Enter เลือก G2 จำนวน 2 เครื่อง ราคา 2,000 สินค้าตัวที่ 2 คอลัมน์ T ใส่เลข 1 รหัสใส่จุดกด Enter เลือก G3 จำนวน 1 เครื่อง ราคา 12,000 บาท ไปตรงที่ส่วนลดนะคะ ใส่ 1,000 บาท กดบันทึก กดออกค่ะ